พี่นิชาหนูหิวโอ้เสียงดังอะไรโวยวาย หนูหิวกับข้าวค่ะ จริงเหรอ ใช่ค่ะ นั้นเดี๋ยวพี่นิชาจะพาหนูไปซื้อกับข้าวนะ ซื้อที่ไหนเหรอคะ ที่นี่แหละโรงเรียนพี่ แล้วพี่มาทำไมอ่ะ เออ นั่นสิ แล้วพี่จะมาทำไม ก็มาซื้อข้าวที่นี่ไง เออ พี่จะมาทำไมเหรอ มาโรงเรียนอะ เอาก็ ก็พี่ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เออพี่ซื้อกันเถอะ เอิมพี่คะ อะไรเหรอคะ เอิมขอกับข้าวอันนึงค่ะ ได้ค่ะ ชิบ น้องคะ มันคืออะไรกับข้าวอะไรคะน้อง ก็นี่ไงคะกับข้าว เอ่อเขาเรียกว่าสสสลัดนะคะ อ๋อ บ้านหนูเรียกกับข้าวค่ะ <laughs> โอ้ยสะสมจริง เอ้ย สับสนจริงๆเลย น้องอยากเอาอะไรอีกไหม ช็อกโกแลตสองอันจะไปทำไรเดี๋ยวอ้วน ให้พี่นิชานี่คะ อ๋อจ้า น้ำด้วยนี่ค่ะ โอ้โห วางไว้บนผมหัวก็ได้ด้วยเหรอเนี่ย ใช่ค่ะ ตังค่ะอุ๊ย ตึ๊ดขอบคุณค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกค่ะ น้องนั่งกินกันเลย พี่เอาช็อกโกแลตไว้นะ โอ๊ยเกี่ยวหนามของฉันจะมาทำอะไรกับฉันเนี่ย นี่นะเอาน้องอันนี้ไปนะ ขอบคุณค่ะ นี่ น่ากินมากพี่ลองชิมแล้วนะ หืมน่ากินสุดๆเลยค่ะ หนูจะลองชิมแล้วนะ อืม สุดยอดเลยค่ะ ไหนพี่ลองชิมหน่อย หืม อร่อยมากเลยเนาะ น้องลองดื่มน้ำกัน ไหนไหนหนูดื่มบ้าง อืม น้ำเปล่าก็อร่อย เดี๋ยวก่อนนะน้อง น้ำเปล่ามันมีรสชาติได้ยังไงอะ อ้าว ก็มันรสชาติแบบ มันไม่มีรสชาติแต่ว่ามันก็แบบ เดี๋ยวแล้วมันชื่นใจอะค่ะ เออ กินช็อกโกแลตกันเถอะ อืม อืม ไหนพี่ลองชิมบ้าง อืม หืม นี่พี่ วันนี้เป็นวันอะไรนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก นั่นสิ วันนี้เป็นวัน วันปีไง เอ้ย วันปีใหม่ไงน้องเย้ พี่จะดีใจ อะไรนักหนา เอ้า น้อง พี่เคยเจอร้านในร้านหนึ่ง ร้านในไม่มีค่ะมีแต่ร้านใดร้านหนึ่งค่ะ อ๋อ เป็นร้านเหรอ เป็น เป็นร้านแสนอะไม่ใช่ค่ะเอออ๋ออ๋อ ร้านหนึ่งอะเขาบอกว่า มีพี่มีคนนั้นน่ะ คนนั้นน่ะเขาบอกคนไหน คนนั้นน่ะคือคนไหน ก็คนนั้นน่ะมีพี่คนที่แบบ ยืนแบบเป็นรปภอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาแค่พูดว่ารปภก็เข้าใจแล้ว แต่พี่คนนั้นคนไหน ก็ก็พี่รปภคนนั้นน่ะอ่าอย่างนั้นแหละ พี่รปภคนนั้นน่ะเขาบอกว่า ปีแบบวันปีใหม่เขาจะไปที่นั่น มันเพิ่งเปิดไม่กี่วันนี้เองเนาะ เออเออเออน้องกันไปกันไหมเอ้ยกันไปไปกันไม่มีมีมีแต่ไปกันไหม ดีเลยค่ะนั้นเอาวันนี้เก็บไว้ก่อนนะคะ เสียงดังอีก ไปกันเถอะ น้ำเปล่าดื่มหมดยัง ยังครับ โอเคไปกันเลยเนาะ เฮ้ยเสียงดังบ่อยๆ น้องใครนะ เฮ้ยดูโปสการ์ดดีกว่า สามสามโอ้โหอย่างกับปาร์ตี้อะค่ะ เอาใช่สิ เพราะวันนี้เป็นวันปีใหม่ พี่คะพี่จะคึกอะไรมากมาย เฮ้ยพี่จะคึกอะไรขนาดนู่น ขนาดไหน ขนาดนู่นเลยค่ะ ขนาดไหนก็ตรงนู่น อ๋อเข้าใจแล้ว <laughs> เดินมาทางเข้าคือตรงนี้ สวัสดีวันปีใหม่นะจ๊ะทุกคน ใช่แล้ว ใช่ใช่ ใช่ใช่โอ้ เชิญเข้าไปทางนู้นได้เลยนะคะอ๋อจ้าจ้าจ้าทีก้าจะมาอืมปวโอ้ยโอ้ยพี่นิชาหนูเจ็บหัว เจ็บหัวไปทำอะไรมาฮะ ชนตรงเนี้ยค่ะเฮ้ยทีก้าโอ้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเอ๊ะเจ็บ ทีก้าร้องจริงเหรอ โอ้โอ้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยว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 หายเพียงเพียงเพียง โอ้เธอเป็นอะไรไหมทีก้า ระวังตรงนั้นด้วยนะเดี๋ยวเธอจะเจ็บเหมือนฉัน ไม่เป็นไรนะฉันก็เคยโดนเหมือนกันปัวเลยแหละเจ็บมากแต่ ฮะไม่เป็นไรหรอก อืมอืมอืม งั้นไปกันเถอะเพื่อไม่ให้เสียเวลาแล้วพวกเธอล่ะเดี๋ยวค่อยไป เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปเรื่อยๆ อ้า ทิก้าคุ้นๆจังเลยไหม ใช่ใช่เหมือนพี่ที่ที่พี่ไปซื้ออาหารอะไรน้ำอะอันเนี้ย นี่กี่โมงแล้วอะ เฮ้ยเมื่อกี้มีใครจุดพลุเหรอ สงสัยวันปีใหม่ก็เลยมีแบบพุ่งอะตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วล่ะ คุ้นมากเลย เอิมสวัสดีค่ะพี่พี่พี่จะไปถามทำไม พี่สงสัยว่าใครจุดพลุอ๋ออ๋อ สวัสดีค่ะพี่ อะไรเหรอคะ เอิม พี่คะทำไมวันใครจุดพลุเหรอคะ อ๋อ พอดีทางที่นี่เราจุดพลุกันนะคะพอดีมันปีใหม่ อ๋อค่ะ น้องคะอะไรเหรอคะคุณพี่แหมพูดไทยเราจังเลยนะคะ ชื่ออะไรเนี่ยทีก้าค่ะ อ่าน้องทีก้าจ้า อ่า พี่นะคะก็มีเอิม กล่องจับฉลากวันปีใหม่ด้วยค่ะแล้วมันคล้ายกล่องสุ่มไหมคะ อ๋อคล้ายค่ะแต่แค่เป็นกล่องเราต้องเลือกเลข เอง by yourself ค่ะ เหรอคะใช่จ้า เด็กคนไหนอยากไปเล่นเอ่ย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  เด็กคนไหนอยากไปเล่นเอ่ยเอ่ยเอ่ยพี่พี่เมื่อกี้มีคนบอกว่าจะไปเล่นนะนี่นะนะนะ ได้โอ้โห อยากไปเล่นเหรออ่ะได้จับฉลากเนาะ น้องเขาอยากจะจับฉลากด้วยอะค่ะได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะบอกกติกานะไม่ต้องหรอกค่ะพอดีหนูได้ฟังแล้วโอ้น่ารักจริงๆไหนๆก็ไหนๆไปดูกันดีกว่า ฉันจะจับฉลากดีกว่า เอาได้สิ <laughs> ฉันฉันไม่ได้คุยกับเธอนะนิชาฉันคุยกับอิงอ๋อ <laughs> มาเริ่มกันเลยค่ะ เอิมจะเอาคันไหนดีเหรอคะ เอิมให้น้องดีกว่าค่ะเสียสละให้น้องดีกว่าเย้พี่ชาใจดีสุดๆไม่ใช่หมายถึงให้น้องทิต้าก่อนเออ เอาหนูอ่ะก็ให้เพื่อนเล่นก่อนสิขอบคุณมากเลยนะคะ อืม จะเอาเลขอะไรเหรอคะ อืม เอาเลขเก้าค่ะอุ้ยเลขสวยเลยนะ เอาเก้าหนูจะเอาเทียนค่ะเอาแล้วไม่เอาของขวัญเหรออ๋ออ๋อใช่ค่ะลูกก็เทียนคือของขวัญ เออ ว้าวเชนิมอนดึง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 โอ้เชนิมอนน่ารักมากเลย <laughs> คนต่อมาค่ะคุณทิก้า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 ว้าวพี่ประกาศเชื่อหนูด้วย เย้ น้องจ๊ะจะเลือกเลขไหนเลยดีกว่าคะ หนูจะเลือกเลขสี่ ดีกว่าเพราะหนูสี่ขวบอ่ะเลือกเลยจ้า โอเค ไม่ใช่เทียนจ้ะน้องเอากล่องค่ะ อ๋อค่ะ ปิ้ง ตัวอะไรอ่ะน่ารักอ่ะ กบเคโลเคโลปี้ เอาอีกได้ไหมคะ อ๋อ ไม่ได้แล้วค่ะจับฉลากได้แค่นี้ อืม อืม แล้วหนูจะได้ยังไงอ่ะ อ๋อหนูนึกออกแล้วพี่คะพี่จะฉลากให้พี่นิชาด้วยได้ไหมคะ เพราะว่าถ้าจับฉลากพี่นิชานะพี่นิชาน่าจะให้ของขวัญหนูแน่เลย <laughs> คุณนิชาค่ะค่ะค่ะฮะเออเออเออฉันเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ มาจับฉลากได้เลยค่ะฮะเออเออ เออจะเอาเลขไหนดีอ่ะ เอิมแล้วแต่คุณเลยนะคะ เลขเจ็ดดีกว่า ฮึมไปนะ Hello Kitty ย่า เออ เอ็ม อืมยาย ดีจังเลยค่ะพี่ได้ไม่นั้นมันจะเป็นของแบบพี่พี่เอามามันเป็นของหนู เอาแล้วมันเป็นได้ไงที่หนูที่พี่เขาบอกประกาศให้พี่เพราะว่าหนูเป็นคนบอกให้ประกาศพี่จะเอาของของพี่มาให้หนู อ้าว เย้ ทีก้าพี่ไม่อยากเล่นด้วยนะ เอิมคุณคะ พี่พี่ bye bye ฝาก bye bye หน่อย นั่งดีกว่า เอาน้ำสักแป๊บให้อารมณ์ดีขึ้น เดิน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  สุขสันต์วันปีใหม่ด้วยนะคะทุกคน มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงแรงแรง คิดสิ่งใดขอให้มีปรารถนาทุกท่าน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  <laughs> ไม่ใช่พี่ขอให้สมปรารถนา อ้าว น้องรู้ได้ยังไงเนี่ยอายจุง ก็หนูเป็นจีเนียสเลยคะอ๋อแล้วไม่กดกันแล้วล่ะไม่ละค่ะเอาไป นั่นก็สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ